สวัสดีค่ะ มาทานอาหารเจกันค่ะ วันนี้นะคะนำสั่งเป็นน้ำพริกเห็ดนางฟ้าเจมา เป็นแบบกรอบนะคะ เดี๋ยวนำให้ดูใกล้ๆ เป็นแบบกรอบก็คือเขาจะเป็นความกรอบเป็นเส้นๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คราวนี้เวลานำสั่งมาในน้ำพริกเซตพวกนี้นะคะนำจะเอาไว้ทานกับอาหารที่นำทานปกติเนี่ยจะเป็นข้าวที่เป็นเหมือนข้าวต้มนะคะนำจะใส่น้ำลงไปเพิ่มในข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่นำหุงนั่นแหละค่ะ เวลาหุงเนี่ยนำก็หุงข้าวเป็นแบบเป็นข้าวสวยธรรมดา แต่เวลานำทานนำชอบทานนิ่มๆนำจะใส่น้ำเปล่าเพิ่มลงไปเป็นเหมือนข้าวต้ม พอเป็นข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำจะมีไข่นำจะทำอารมณ์เป็นไข่มะตูม คราวนี้การทานข้าวกับไข่พวกนี้ถ้านำคิดว่านำจะหาอะไรเพิ่มเติมเพื่อเป็นการชูรสชาติเพิ่มรสชาตินะคะ ตอนนี้เท่าที่นึกได้ก็คือมันจะเป็นน้ำพริกเซตพวกนี้ค่ะ เป็นเซตเห็ดหอม เป็นเซตเห็ดนางฟ้านะคะ แล้วก็เคยมีน้องเนี่ยซื้อมาฝากน้องก็จะเป็นเห็ดสามสี ซึ่งเป็นเจ แล้วก็เป็นอารมณ์กรอบรูปแบบนี้นะคะ แล้วจริงๆอ่ะการเป็นน้ำพริกของพวกนี้เขาก็จะมีความหวานของเขาในตัวอยู่แล้ว ซึ่งก็โอเคเลยนำก็ไม่ต้องปรุงรสชาติอื่นนำก็กินเขาเนี่ยกับไข่มะตูมของนำแล้วก็ข้าวที่เป็นไรซ์เบอร์รี่ของนำแล้วก็ใช้เซตนี้ทานเป็นอาหารเลย แล้วก็จริงๆเขาก็คือมื้อหลักของนำเพราะนำทานอาหารหลักของนำนะคะนำทานหนึ่งมื้อแล้วนอกนั้นนำก็จะทานผลไม้ อาหารที่เราทานนะคะนำมองว่าพยายามทานให้ครบในสิ่งที่เป็นนำเน้นเลยสำหรับนำนะคือโปรตีนนะคะ เพราะว่านำต้องใช้ร่างกายเราเนี่ยต้องใช้โปรตีนในการซ่อมแซม ไม่ใช้คำว่าเจริญเติบโตแล้ว เราใช้คำว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะว่าเราเป็นสายออกกำลังกายทุกวันดังนั้น ร่างกายต้องสึกหรอ ร่างกายต้องมีการมาเติมเต็มเสริมเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ ดังนั้นนำจะเน้นโปรตีนและนำเน้นโปรตีนดีๆหน่อยนำกินไข่ค่ะ แล้วก็นำได้โปรตีนดีเล็กน้อยจากผักนะคะ ผักใบเขียวก็มีโปรตีนจากไข่ข้าวนำก็เลือกทานข้าวไรซ์เบอร์รี่มีไฟเบอร์แบบนี้ค่ะ เพราะว่านำไม่ได้ทานอาหารครบเยอะ แต่นำเน้นหลักๆ คือนำเน้นโปรตีน แล้วก็เป็นโปรตีนในสิ่งที่ดีๆหน่อย clean ๆหน่อยนำพยายามลดเนื้อสัตว์ให้น้อยลง แล้ววันนี้ได้เขาเพิ่งส่งมาให้ที่บ้านในวันนี้เองนะคะ เป็นน้ำพริกดีใจมากๆเลยค่ะ เป็นน้ำพริกเห็ดนางฟ้าแล้วก็เจด้วยนะคะ ร้านเขาเขียนว่าเจด้วย แล้วก็คลีนด้วย จริงๆมันก็คืออาหารที่ดีนั่นแหละสำหรับร่างกาย มันจะเป็นอะไรอีกทางเลือกหนึ่งให้เราสามารถทานกับข้าวของเราได้ง่ายๆ แล้วก็ทานแล้วก็มีรสชาตินะคะนำมองว่ามีรสชาติมากกว่าน้ำปลา น้ำซอสปรุงรส หรือว่าเป็นซอสมะเขือเทศอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีรสชาติดีกว่า แล้วก็ให้นำมองว่าช่วยคนอื่น ช่วยชาวบ้านที่ทำนะคะ แล้วก็ กระจายความแบ่งปันออกไปเรื่อยๆ กับอาหารการกินของเรานะมองว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ก็อันก็เลยช่วยสั่งน้องเขามานะคะ เป็นน้ำพริกเดี๋ยวนำลองทานดู แล้วก็นำก็คงมาคุยเรื่อยๆ ว่ามันอร่อยแค่ไหนหรือไม่อย่างไรนะคะ เรามาเลือกทานอาหารดีๆ ให้กับร่างกายกันค่ะ จริงๆ แล้วเราเลือกได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้าร่างกายเราถูกไหมคะ อยู่ที่เราทั้งนั้นเลย อยู่ที่นิ้วที่เราชี้ไปเลือกทั้งนั้นเลยว่าฉันจะกินอะไร อยู่ที่ปากเราทั้งนั้นเลยว่า ฉันจะอ้าปากเพื่อกินในสิ่งนี้ไหม ฉันจะกินหรือฉันจะไม่กินดีแบบนี้ค่ะ อยู่ที่เราทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาเราจะกินอะไรเราเลือกหน่อยนึงนะคะ เขาจะได้สิ่งดีๆ จะได้เข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ